และวันนี้ค่ะเราจะปักหมุดสำคัญลงไปค่ะว่าประเทศไทยพร้อมแล้วค่ะที่จะเป็นหนึ่งในประเทศผู้นำในด้านซอฟต์พาวเวอร์ค่ะ งานนี้ค่ะจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของนโยบายซอฟต์พาวเวอร์นะคะ ก็จะมีการสร้างแรงบันดาลใจสร้าง ความรู้องค์ความรู้องค์ประกอบต่างๆนะคะให้คนที่เข้ามาในงานได้สัมผัสถึงซอฟต์พาวเวอร์ทั้ง 11 ด้านเราตั้งเป้าหมายนะคะว่าซอฟต์พาวเวอร์ของเราจะต้องสามารถสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจไม่น้อยกว่า 4 ล้านล้านบาทแล้วก็จะต้องยกระดับชีวิตของคนไทยทุกครัวเรือนให้มีรายได้ 200,000 บาทต่อปีค่ะ